ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่านักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทยยังเติบโต และไทยจะยังเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางท่องเที่ยว ห้า อันดับแรก จากแรงหนุนมาตรการวีซ่าฟรี และการที่ไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่ค่าใช้จ่ายไม่สูง เมื่อเทียบกับหลายประเทศ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทย มีจำนวนกว่า ห้าจุดสาม แสนคน เติบโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่การเร่งขึ้นของนักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทย ช่วงที่เหลือของปี ไม่ง่าย จาก สี่ ปัจจัยสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง ภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยที่อาจทำให้ความนิยมลดลง สอง เศรษฐกิจจีนมีความเสี่ยงจากสงครามการค้า กำลังซื้อชาวจีนบางกลุ่มยังไม่ฟื้นตัว และค่าเงินหยวนที่ผันผวนในทิศทางอ่อนค่า ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศของชาวจีน อาจยังไม่กลับสู่ระดับก่อนโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม การแข่งขันสูง หลายประเทศใช้นโยบายวีซ่าฟรี เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจีน ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางสะดวก และมีทางเลือกในการเดินทางมากขึ้น และ สี่ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ความต้องการที่หลากหลาย ทำให้การเจาะตลาดนักท่องเที่ยวจีนยากขึ้น ดังนั้น ศูนย์วิจัยกสิกรไทย คาดว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทย จะมีจำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านคน เติบโต สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคิดเป็นสัดส่วน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจีนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ